สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ครึ่งหลังตุลาคมนะ พลังงานราศีสิงห์ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์นะคะ สามารถรับชมคลิปนี้ได้สิงห์นะ หรือถ้าไม่ทราบวันที่เกิดก็ใช้เดือนสิงหาคมเป็นหลักนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะคะ พลังงานการอ่านครั้งแรกก็คือตัวคุณนะ แล้วก็พลังงานที่สองจะเป็นพลังงานคนของคุณ พลังงานสามารถสลับได้นะคะ เพราะว่าเป็นการอ่านแบบทั่วไปนะ ยังไม่ได้เจาะจงดวงผู้หนึ่งผู้ใด คอมเมนต์บอกบอกหมอแจนด้วยนะว่ามี energy ที่ตรงกับคุณไหม แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆที่รัก เอาละค่ะเรามาเริ่มพลังงานกันเลยนะ ครึ่งหลังตุลาคมนี้ คนที่คุณถอยออกมาพลังงานของคุณนะคะ ตอนนี้ Magician เขาคนนั้นมองคุณอย่างไร โอ้ คุณเป็น Magician เลยนะ ตอนนี้ราศีสิงห์ ควบคุมสถานการณ์นะคะ พูดใครกับใคร ใครก็รักใครก็หลงนะคะ คนเก่าจะกลับมานะเนี่ย มีคนจะส่งข้อความมา มีคนจะทักมา มีคนจะติดต่อสื่อสารมา หรือ มีคนมาหลงเสน่ห์คุณนะคะ อาจจะเห็นหน้า อาจจะได้ยินเสียง ได้ยินคำพูดอะไรสิ่งนี้นะคะ คนคนนั้นก็ได้ก็ด้วย คิดถึง คิดถึงการพูดคุยกับคุณ คิดถึงการเจอหน้านะ รอคอย น่าจะมีการทักทายกลับมาแล้วแหละนะคะ เขามองคุณอย่างไร ตอนนี้เขากำลังมองว่าตัวคุณน่าจะเริ่มอะไรสิ่งใหม่นะคะ แล้วก็คุณเนี่ยเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่เขาอะนะคะ อยากให้คุณวน เขามองคุณอย่างไรเราอาจจะไม่ได้บอก รูปลักษณ์ภายนอกหรือพฤติกรรมหรืออะไรนะคะ คือเขามองคือเขาอยากให้เราเป็นใครในชีวิตเขาหรืออยู่หรือคุยหรืออะไรสิ่งนี้นะคะ คนที่เข้ามาใหม่ให้เข้าใจ เอ่อ ถ้ามันมีเสียงดังก็ขออภัยนะคะ พอดีมีคนมาซ่อมแอร์ ทีนี้เขามองคุณอย่างไร เขาบอกว่าตัวคุณเนี่ยนะคะ เป็นคนที่เก่ง แล้วก็เป็นคนที่เขาอะนะ อยากจะทักทายพูดคุย หรืออยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ กำลังคิดถึงและอยากให้มีโอกาสได้กลับมาพูดคุย หรือมีโอกาสวนกลับมาเจอหน้านะคะ เขากำลังคิดสิ่งนี้ จะบอกว่าถ้าเกิดว่าคนนี้อยากจะคุยกับใครสักคนนะคะ ในชีวิตเขาอะคนที่คุณถอยออกมาเนี่ย ก็คือคุณเป็นคนนั้นที่เขาอยากจะคุย อยากจะปรึกษา อย่างเช่นถ้าเขา มีปัญหาอะไรในชีวิตนะคะก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นงานเงิน หรือการแก้ไขปัญหาหรือการที่จะทำให้เขามี passion มีความรู้สึกกระตือรือร้นนะคะเขาต้องการคุยกับคุณนะตอนนี้ นะอาจจะเป็นการทักทายวนกลับมาเจอกันไม่อยากให้หายไป ในชีวิตของเขานะเขาก็มองคุณเป็นคนที่น่ารักนั่นแหละนะคะอยากกลับมาคุยด้วย เป็นคนเก่ง นะเก่งในการพูดแล้วก็เข้าอกเข้าใจ คือตัวเขาไม่จำเป็นจะต้องอธิบายอะไรมากนะคุณสามารถฉลาดและก็พูดตรงประเด็นในคำตอบที่เขาต้องการนะเป็นสิ่งนั้นก็เหมือนว่าตอนนี้เขาอยากจะคุยหรือกลับมาทักทาย บางคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะได้รับการทักทายหรือการติดต่อสื่อสารกลับมาจากคนคนนี้แล้วล่ะนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า ความรู้สึกของคุณ ตอนนี้นะคะคุณบอกว่าในตัวตนของคุณเนี่ยนะคะ คุณโฟกัสที่ตัวเองคุณนิ่งนะก็คือนิ่งแบบรอคอยในที่ของตัวเองแล้วก็มั่นใจว่าเราอะนะคะมีเสน่ห์มีดี คือเราควบคุมอารมณ์ความรู้สึกในความสัมพันธ์นี้ได้โดยที่เราอะไม่จำเป็นจะต้องกระตือรือร้นออกไปที่อยากจะพูดคุยกับเขาเป็นฝ่ายเขามากกว่าที่กลับมาทักทายเราแล้วก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า มันเหมือนเรารู้สึกว่า เหมือนเรากำลังรอคอยใครสักคนหนึ่งเป็นคนที่เรารักหรือสนใจทีนี้เราบางตอนในขณะที่เรารอนะคะเรารู้สึกเหมือนว่าเออเราเฉยๆเรานิ่งได้หรือบางทีเราก็รู้สึกเหมือนว่าเออไม่เป็นไปอย่างใจหรือเรารู้สึกห่อเหี่ยวหรือเรารอนานแล้ว แต่ทีนี้พอคนที่เรารักหรือเราสนใจหรือคนที่เรารอคอยเนี่ยทักเรามาหรือโทรหาเราถูกไหมคะมีการพูดคุย ทีนี้ทำให้อารมณ์ energy เนี่ยมันก็พุ่งนะคะไปทำให้เรารู้สึกว่าโอเคนะเรายังสำคัญเขายังรักยังสนใจหรือยังคิดถึงนะคะเราก็เลยรู้สึกเหมือนว่าช่วงเนี้ยเราอะนะคะนึกถึงคนนั้นก็โทรมาหาเราหรือติดต่อสื่อสารมาทำให้ทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเหมือนเราอะกำลังควบคุมสถานการณ์อะไรก็ได้ให้มันเป็นไปอย่างใจเรานะคะก็จะสอดคล้องกับ Magician ที่ตอนนี้คุณเป็น เหมือนเรานึกเหมือนเราเสกว่าเออเราอยากให้คนนี้โทรมาเออคนนี้โทรมาพอดีแล้วก็มาพูดคุยหรือ พลังงานของเรานะส่งไปถึงเขาและเขาก็โทรกลับมาเป็นการ action เข้ามาหาเราทำให้คุณรู้สึกว่าช่วงนี้ ราบรื่นนะคะในการพูดคุยในการติดต่อสื่อสารเหมาะโอกาสที่คนนั้นจะติดต่อกลับมาสูงมากๆนะคะคือคนนั้นน่ะไม่พยายามหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์ที่จะคุยกับคุณนะอันนี้พลังงานของคุณนะคะ ครึ่งหลังตุลานะ สมาชิกช่องก็คือจะได้ชมก่อนใครนะเพื่อนๆอ่ะทีนี้เรามาดูคนของคุณ Wheel of Fortune นะอ่าพร้อมแล้วแหละคนนี้นะคะ พร้อมไม่อยากหลบหนีไม่อยากหลีกเลี่ยงการพูดคุยการปฏิสัมพันธ์หรือการเดินทางไกลหรือ เขาพร้อมและรอจังหวะโทรรอจังหวะคุยนะรอจังหวะทักทายหรือขยายความสัมพันธ์คุณมองเขาอย่างไรนะ The Lover อ๋อมองเป็นความรักและ ความรู้สึกของเขานะ Emperor Four of Wands นะคะ The Death โอเค การกลับมาพูดคุยนะเขาอยากเป็นคนสำคัญ ตอนนี้นะ คนนี้นะคะเขาบอกว่าในพลังงานของเขาเขาบอกว่าตอนนี้เขาพร้อมและพร้อมที่จะไปข้างหน้า พร้อมที่จะพูดคุย หรือพร้อมที่จะออนไลน์ หรือจะติดต่อสื่อสารมานะคะ พร้อมเรื่องความรักไม่อยากหลีกหนี อยากเริ่มต้นคุยนั่นแหละนะคะ คุณมองเขาอย่างไร ตอนนี้คุณก็มองว่าคนนี้นะคะ เอ่อยังอยากคุยกับคุณ นะเขาอ่ะก็เป็นคนน่ารักและเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะแต่คนนี้เป็นคนที่รักคนยากนะคะ แล้วก็บางทีเขาอาจจะเปลี่ยนใจหรือสองจิตสองใจนะคะ คุณอาจจะมองเขาในลักษณะนี้ แต่บางทีถ้าเขานะคะคุยกับคุณเนี่ยเขาก็แสดงออกพฤติกรรม หรือถ้าอยู่ถ้าอยู่ใกล้กันเขาก็แสดงออกพฤติกรรมนะว่าเขาสนใจคุณนะในพลังงานของเขานะ คุณก็ยังมองว่าคนนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้ความรักนะเขาอยากได้ความรักนะคะแต่การที่เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยเขา ทำไมคะช้านิดหนึ่งนะ เมื่อก่อนอาจจะไม่พร้อมความรักความสัมพันธ์ แต่ตอนนี้คนนี้ถ้าเขารักใครนะเขาก็จะพุ่งนะคะพุ่งจีบตอนนี้เขาอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ว่าเขาเป็นคนทักคุณมาก่อนเขาสนใจคุณก่อนเขารักคุณก่อนและเขาก็เป็นคนมีเสน่ห์เขาสามารถมีตัวเลือกทางเลือกอะไรก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าตอนนี้คนนี้รู้สึกอย่างไร นะคะ ตอนนี้เขามีความมั่นคงทางอารมณ์และแล้วก็มีความมั่นใจและนะมีความมั่นใจที่ ที่อยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ ความรู้สึกของเขาอาจจะเป็นความรักที่เขารู้สึกลังเลว่าเออ แฟนที่จบไปแล้วหรือความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ดีมัน toxic หรือเป็นคนที่ขี้หึงหวงอะไรสิ่งนี้หรือว่าจะบาดเจ็บความรักความสัมพันธ์ เมื่อก่อนเขาอาจจะไม่ได้มั่นใจว่าเขาอะ อยากจะมีความรักไหมหรืออยากจะ commitment ไหมหรืออยากจะมีแฟนไหมนะตอนนี้คนนี้มีความมั่นคงทางอารมณ์แล้วก็มั่นใจว่าเขาอะสามารถที่จะมีแฟนมีความรักหรือแต่งงานหรือจะดูแลคุณหรือถ้าเกิดกลับมาคุยกันครั้งเนี้ยมาเริ่มต้นกลับมาคุยครั้งเนี้ยเนี่ยนะคะเขาอะพยายามจะไม่คิดถึงเรื่องเก่าๆเดิมๆที่เขาอาจจะเคยบาดเจ็บเสียใจ หรือไม่มีความลังเลใจแล้วว่าโอเคฉันจะคุยกับคนเนี้ยราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ นะในอดีตอาจจะแบบกลัวความรักไม่อยาก commitment ไม่อยากมีแฟนหรือไม่อยากคุยตลอด หรือบางคนก็คือหลีก เอ่อสองจิตสองใจอะลังเลใจเหมือนว่าตัวเองไม่พร้อมนะไม่พร้อมที่จะดูแลใครไม่พร้อมที่จะ commitment หรือกลัวความรักความสัมพันธ์หรือเคยผ่านประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์มาตอนนี้คนนี้มีพลังงานที่อยากกลับมาคุยและเริ่มต้นใหม่ หรือเหมือนว่าเขาเนี่ยได้ไม่ได้พูดคุยกับคุยกับคุณนานแล้วและรู้สึกว่า ความรักครั้งนี้นะเขาคิดว่าทุกคนเลยที่ผ่านมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะเขาอะอยากจะกลับมาคุยกับคุณที่ว่าเป็น เหมือนเป็นคนที่ คุณสามารถเอาชนะใจเขาได้ บางทีเราอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าเราอะทำสิ่งไหนที่เอาชนะใจเขาใช่ไหมคะ แต่มันเหมือนโดยพลังงานโดยรวมอะนะคะคุณสมมติว่าถ้ามันมีตัวเลือกทางเลือกอื่นหลายตัว คนนี้ก็เลือกที่จะคุยกับคุณที่เป็นที่เป็นคนแรกที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสมมุติว่าถ้าคุยหลายคนปุ๊บห่างหายไปจากเรานานแล้วในตัวเลือกทุกคนนั้นเขาอาจจะคิดว่าเราเป็นคนที่ดีที่สุดที่จะเลือกเราอะไรสิ่งนี้นะหมอเห็นถึงโอกาสที่คุณจะได้ติดต่อสื่อสารกลับมาพูดคุยนะคะแต่ความสัมพันธ์ในดีเทลที่ไปข้างหน้าในอนาคตอันนั้นเราต้องดูส่วนตัวนะคะเพราะเราจะเจาะจงดวงอนาคตของคุณกับของเขา ถ้าสมมติว่าวันนี้มีใครบางคนที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเขาน่าจะหายไปแล้วและอยู่ดีๆเขาก็ทักทายหรือพูดคุยกลับมานะคะแล้วคุณก็อยากรู้ว่าคนนี้ เลิกกลัวความรักหรือยังนะคะอันนี้พลังงานไพ่มันบอกว่าการกลับมาเปิดโอกาสให้ความรักความสัมพันธ์นะคะมีโอกาสที่จะได้ติดต่อสื่อสารแล้วเดินทางไกลคุณหรือเขาอาจจะเดินทางไกลที่ติดต่อหรือมาเจอกันอะไรสิ่งนี้มองเห็นถึงพลังงานนั้นนะ เอาละค่ะครึ่งหลังตุลาน่าจะเป็นข่าวดีนะของราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ น่าจะเป็นข้อความนี้นะข้อความเดี๋ยวนะเดี๋ยวหมอเอาไพ่ข้อความให้คุณ น่าจะเป็นเหมือนว่าฉันไม่อาจรักใครเท่ารักคุณอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวดูไพ่ข้อความที่มันจะออกไง ข้อความรักนะฮะ มีราศีที่ออกมานะคะพิจิก มิถุนเมษ อาจเป็นชาวต่างชาติได้อาจเป็นคนที่เคยผ่านประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์มาก็คือคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ พ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือพลังงานสิงห์ก็คือพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ด้วยเช่นกันแล้วก็กลัวความรักลังเลใจว่าเออจะเอาความรักดีไหมหรือไม่เอาดีอะไรสิ่งเนี้ย มาดูข้อความรักนะคะ เปิดสิสักห้าใบนะ ยิ่งรู้จัก ยิ่งรู้จักคุณฉันยิ่งอยากอยู่กับคุณความสัมพันธ์ออนไลน์มันกำลังฆ่าฉันนะคะ ความสัมพันธ์ออนไลน์ ฉันต้องการติดต่อคุณจริงๆนะแต่ฉันคิดว่าฉันไม่ควรทำมัน คุณทำให้ฉันเครียดมากเลยฉันรับมันไม่ได้อีกแล้ว เอาสักหกใบนะ ฉันเกลียดที่ยังฉันยังคงเฝ้ารอนะคนนี้รอคอยที่จะคุยกับคุณหรือจะเจอคุณ มันอาจไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้ ฉันรู้ฉันทำลายโอกาสที่มีกับคุณไปแล้ว บางคนกำลังพิจารณาอยู่นะคะว่าเออจะมีรักใหม่ดีไหมหรือจะติดต่อสื่อสาร เอาละค่ะประมาณนี้นะคะชาวราศีสีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะช่วยคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยนะว่าเออใครมันมีคนเก่าติดต่อกลับมาแล้วนะคะหรือว่าตรงกับพลังงานของคุณไหม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสมาชิกช่องสมัครสมาชิกหน้าช่องนะคะหกสิบห้าบาทหรือสองร้อยบาทนะคะก็คือจะได้รับสิทธิพิเศษได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร ส่วนใครที่รู้สึกว่าพลังงานทุกครั้งที่ชมช่องหมอแจนหรือว่าเราสามารถย้อนไปฟังพลังงานตั้งแต่หมอแจนทำช่องมาในในคลิป playlist นะคะ มีตั้งแต่ Pick a Deck Pick a Card นะคะ Soulmate Twin Flame นะคะเลข Angel Number เอ่อความลับของสวรรค์นะคะหรือเนื้อคู่อะไรสิ่งนี้นะให้ไปให้ไปให้ให้สามารถย้อนไปชมคลิปได้นะมันอาจจะเป็นตรงจังหวะแล้วช่วงคุณเพิ่งเข้ามาฟังคลิปหมอแจนหรือเพิ่งติดตามหมอแจนพลังงานในอดีตถ้าเราได้ผ่านไปฟังหรือเราเลือกฟังเนี่ยมันอาจจะตรงกับคุณในระยะนี้ไม่ได้เกี่ยวว่าคลิปนี้มันออกนานหรือไม่นานนะคะ ในที่คุณไปชมย้อนหลังนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ